เทียม เริ่มสุก น้ำเห็ดเริ่มออกนุ่มๆเห็ดฟาง อย่างที่ผมบอกครับ ถ้าจะให้ดีต้องย่าง ย่างฟง ผงนัวครับ น้ำปลาร้าสองช้อนก่อน น้ำปลาหน่อยหนึ่งครับ ระวังกระเด็นเข้าตาอย่างเดียว ตามด้วย หอมซอยปึ๊บเรียบร้อยแล้วครับผม น้ำพริกเห็ดฟาง สวัสดีครับผม มาพบกันอีกเช่นเคยครับ กับบรรยากาศหลังจากเลิกงานสำหรับทุกทุกเย็นส่วนมาก ถ้าไม่มีภารกิจอย่างอื่น ผมก็จะชอบทำอาหารกินเองครับ วันนี้ไปตลาดมาได้ ได้เห็ดฟาง เห็ดฟางมาสวยครับ ผมจะเอาเลือกเอาที่ดอกบานๆไปทำน้ำพริก เนื่องจากเราจะต้องตำเละแต่ส่วนดอกตุ้มๆก็เก็บไว้ เอามาใส่ต้มยำ เนื่องจากว่ามันจะมีความกรุบกริบอร่อยมากนะครับทำประมาณนี้ครับผม น้ำพริกเห็ดฟางครับ เบื้องต้นเราก็มาหั่นเห็ดฟางครับ เพื่อให้ใช้วิธีคั่ว บางคนก็ใช้ แต่ก่อนเขาใช้ไม้ ไม้เสียบพริก เสียบย่างไฟในเตา แต่ทีนี้ผมใช้วิธีคั่วกับกระทะไปเลยครับนี่น่ากินมาก กว่าปกตินะครับ แต่ทีนี้เราจะต้องเสียเวลาไปก่อไฟ พ่อบ้านแม่บ้านยุคใหม่ ปัจจุบันนี้ก็ใช้เตาแก๊สกันหมดครับ นี่ วันนี้ผมจะใช้พริกแห้งคั่วไปด้วยครับ จะได้มีความหอม ส่วนหอม จะผ่าครึ่งครับ เพื่อให้สุกง่ายเช่นกันผ่าครึ่งไปเลยครับ ใหญ่หน่อยก็ผ่าสี่ ใช้กระเทียมจีนครับกีบใหญ่ แกะเปลือก หอมกระเทียม พริกแห้ง เตรียมต้นหอมไว้สำหรับ โรยหน้าครับ คั่ว ให้หอมครับ ตอนนี้ก็ กระเทียม เริ่มสุก พริกสุกเรียบร้อย หลังจากนั้นก็ให้เรา คั่วเห็ดต่อครับ คั่วให้สุก แล้วก็ไปโขลกกับพริกกระเทียมที่ คั่วไว้เมื่อกี้ครับ น้ำเห็ดเริ่มออกนุ่มๆ คั่วให้หอมเลยครับ เรานำน้ำเห็ด ที่ไหลออกไปทิ้ง ตำพริก หอมกระเทียม ด้วย เห็ดฟาง กลิ่นหอมออกมาเลยครับผมตัวนี้ อย่างที่ผมบอกครับ ถ้าจะให้ดีต้องย่าง ย่างไฟถ่าน มันจะแห้งดีกว่าครับ หรือบางคนสมัยใหม่ก็ใช้วิธีต้มกับน้ำปลาร้าหลายสูตรหลายสไตล์ครับ มาสู่ขั้นตอนการปรุง ผงนัวครับ น้ำปลาร้าสองช้อนก่อน น้ำปลาหน่อยหนึ่งครับ ช่วงนี้ก็ตามให้เข้ากันเดี๋ยว ระวังกระเด็นเข้าตาอย่างเดียว ตามด้วย หอมซอย แค่นี้แหละครับผม ตามน้ำพริกเห็ดฟาง เสียงขูดครกอืมปึ๊บได้ถ้วยใหญ่ๆเลยครับ กินกับข้าวเหนียวร้อนหรือข้าวสวยก็ได้ แต่ผม ถ้าเป็นน้ำพริกแบบนี้ชอบกินกับข้าวเหนียวเรียบร้อยแล้วครับผม น้ำพริกเห็ดฟาง กินกับข้าวเหนียวร้อนๆครับ